สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจาก IT Green ครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก Aruba มานำเสนอครับ ซึ่งก็จะเป็น Instant On AP ยี่สิบห้า เป็นสินค้าที่ราคาย่อมเยามากๆ แต่ฟีเจอร์และการใช้งานไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และอุปกรณ์ข้างในกล่องที่ให้มาก็อย่างครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็น Mounting Kit หรือสายแลน และถ้ายิ่งใครมีสวิตช์ พี โอ อี ที่สามารถจ่ายไฟผ่านสายแลนได้แล้วก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับ โดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์จ่ายไฟเพิ่มเติมเลยครับ ในส่วน Instant On AP ยี่สิบห้า มีความโดดเด่นมากในเรื่องความเร็วที่สูงขึ้น ด้วยเทคโนโลยี Wi-Fi หก รองรับทั้งย่านความถี่ สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบบ สี่คูณสี่ ไมโม และนอกจากนี้ยังรองรับการทำ Smart Mesh Wi-Fi Support อีกด้วย ไฮไลท์ของ AP ยี่สิบห้า ก็คือการ setup ง่ายๆมากๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก App Store หรือ Play Store มาติดตั้งบนมือถือ มีวิธีการดังนี้เลยครับ สำหรับคนที่ใช้ Android นะครับ เข้าไปที่ Play Store ได้เลยครับ กดค้นหาคำว่า Aruba Instant On เสร็จแล้วกดติดตั้งได้เลยครับ รอให้ระบบติดตั้งสักครู่นะครับ แอปพลิเคชันจะเด้งเข้ามาที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา สำหรับคนที่มี Account อยู่แล้วนะครับ สามารถกด Login แล้วก็ใส่ User Password ได้เลย แต่สำหรับคนที่ไม่มี Account นะครับ ให้กด Create Account ใหม่นะครับ จากนั้นระบบจะเด้งให้ใส่อีเมลและ Password นะครับ แล้วก็กด Create Account ระบบจะทำการส่งข้อความไปหาอีเมลของเรา ให้เราไป Verify ที่อีเมลก่อนนะครับ พอเรา Verify ที่อีเมลเสร็จแล้ว เรามากด Login ใส่ User Password ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ในแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็ Set Up และ Access Point ของเราได้เลยอย่างง่ายดายสำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Instant On ได้ที่ App Store เหมือนกันครับ วิธีการติดตั้งและการลงทะเบียนครับเหมือนกันเลยครับ สรุปเลยนะครับ Instant On AP ยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก ๆ สำหรับธุรกิจขนาดกลาง ที่มองหาสินค้าที่มีคุณภาพที่ดี แต่ราคาย่อมเยา และบริหารจัดการที่ง่ายมาก ๆ ผ่าน mobile application Aruba Instant On ฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และตัวสินค้านะครับยังรับประกันยาวนานถึง สอง ปีเต็มเลยนะครับ นึกถึง Aruba และบริการที่เป็นเลิศนึกถึง IT Green ครับ